ณ เวลานี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าพูดถึงเลนส์แพนเค้กมุมกว้างสำหรับกล้อง Full Frame เนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวนี้เลยครับ Laowa สิบห้า มิล เอฟ ห้า ที่เขาว่ากันว่าตัวเล็กเท่ากับคุกกี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเลนส์ตัวนี้กันชัดๆกันครับ ตัวเลนส์นะครับมีขนาดเล็ก แต่ว่ามีทางยาวโฟกัสเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นเลนส์ ultra wide ที่มีขนาดเล็กและเบามากๆครับ ซึ่งน้ำหนักของเขาเนี่ยเบาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กรัมเท่านั้น ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับกล้อง Full Frame เลยครับ และตัวนี้ครับมาพร้อมกับฟังก์ชัน Auto Aperture หรือสามารถปรับค่ารูรับแสงได้จากตัวบอดี้กล้องครับเพื่อนๆ ซึ่งจะรองรับกับเมาส์ Sony และ Nikon Z เท่านั้นนะครับ เพราะที่ท้ายเลนส์ของเขาเนี่ยจะมีขั้วอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะครับทำให้กล้องเนี่ยรับส่งข้อมูลกับตัวเลนส์ได้ แล้วก็ยังบันทึกค่า เอ็กซิฟ ไฟล์ลงไปในภาพของเราได้อีกด้วยครับ เห็นเลนส์ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ มีองศารับภาพกว่า หนึ่งร้อยสิบ องศาเลยนะครับ ที่สำคัญยังรองรับฟิลเตอร์ขนาด สามสิบเก้า มิลด้วย ใครนะครับที่กังวลว่าหน้าเลนส์เนี่ยจะเป็นรอย ก็สามารถหาฟิลเตอร์มาใส่ได้ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ และตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ hood บังแสงทรงสี่เหลี่ยมแบบพลาสติกน้ำหนักเบานะครับทำให้กล้องของเราเนี่ยดูเท่และดูวินเทจขึ้นเอามากๆเลยครับ และตัวที่อยู่ในมือผมนะครับเพื่อนๆเป็นเมาส์สำหรับ Sony ครับ ดังนั้นเขาก็จะไม่มีวงแหวนสำหรับปรับค่ารูรับแสงครับ ซึ่งค่ารูรับแสงของตัวนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่ เอฟ ห้า จนถึง เอฟ ยี่สิบสอง เลยครับเพื่อนๆ ตัวเลนส์นะครับเป็นแบบ Manual Focus ครับเพื่อนๆ ก็จะมีวงแหวนโฟกัสมาให้ด้วยอย่างแน่นอน ซึ่งองศาของการโฟกัสหรือ focus throw เนี่ยจะสามารถหมุนได้ เก้าสิบ องศา ทำให้เพื่อนๆที่ใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วครับ และต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้กันครับ ว่าภาพที่ได้เนี่ยจะออกมาเป็นประมาณไหน เราไปดูกันเลยครับ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับเป็นภาพความคมชัดที่ได้จากเลนส์ตัวนี้เลยครับ เมื่อเราซูมดูบริเวณกลางภาพนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเลนส์ตัวนี้ให้ความคมชัดที่ดีมากนะครับ ส่วนมุมภาพก็ถือว่าพอรับได้นะครับเพื่อนๆกับเลนส์มุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบ องศาแบบนี้ ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะขยับไปดูที่ เอฟ ห้าจุดหก กันครับ บริเวณขอบภาพก็ชัดเจนขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ เอฟ แปด ครับ เอฟ สิบเอ็ด ครับ แล้วก็ เอฟ สิบหก ครับ สุดท้าย เอฟ ยี่สิบสอง ครับ และข้อดีอีกข้อหนึ่งสำหรับเลนส์ตัวนี้เลยนะครับ คือเขาสามารถถ่ายภาพได้ใกล้สุดเพียงแค่ สิบสอง เซนติเมตรจากเซ็นเซอร์เท่านั้น ทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ภาพที่ดูแปลกตา เก็บ background ที่เป็นสถานที่ ได้ภาพที่ดูอลังการมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และด้วยเลนส์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเขาให้ใบ blade มาด้วยกันถึง ห้า ใบ ทำให้ได้แฉกของไฟหรือ sun star มากถึง สิบ แฉกด้วยกันครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับเพื่อนๆว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นเลนส์สำหรับถ่าย street โดยเฉพาะ ที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาและสามารถพกพาไปได้ทุกที่ ซึ่ง character ของเลนส์สำหรับถ่าย street ก็มักจะมี vignette เกิดขึ้นให้เห็นอยู่แล้ว และเมื่อเราดูภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้ vignette ที่ได้ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆที่ใช้โปรแกรมสำหรับตกแต่งภาพอยู่แล้ว ก็สามารถลบออกได้อย่างง่ายๆเลยครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่เลนส์มุมกว้างทุกตัวจะต้องมีให้เห็นอยู่แล้ว นั่นก็คือ distortion ครับเพื่อนๆ เลนส์ตัวนี้ถือเป็นเลนส์ ultra wide ที่ระยะ สิบห้า มิล ซึ่งเมื่อดูจากภาพแล้วเนี่ย ภาพอาจจะไม่ได้ตรงมากนะครับเพื่อนๆ แต่ถือว่าความโค้งป่องของเลนส์เนี่ยน้อยมากๆเลยเมื่อเทียบกับเลนส์ระยะ สิบห้า มิลโดยทั่วไปครับ และต้องบอกว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยรองรับกับกล้องได้หลากหลายค่ายมากๆเลยนะครับ ซึ่งรุ่นที่เป็นแบบ Auto Aperture เนี่ยก็จะมีรองรับแค่ Sony กับ Nikon Z เท่านั้นครับ ส่วน Canon R Leica L Leica M เนี่ยจะเป็นแบบที่เราจะต้องหมุนค่ารูรับแสงที่ตัวเลนส์เองครับ โดยนอกจากนี้นะครับ รุ่นที่เป็น Auto Aperture เนี่ยเขายังมีช่องสำหรับอัปเดตเฟิร์มแวร์มาให้ด้วย ใครที่ซื้อไปใช้แล้วอยากอัปเดตเฟิร์มแวร์กล้องก็หมดกังวลไปได้เลยครับว่าตัวเลนส์จะใช้ไม่ได้ เรายังสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ตามกันไปได้นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการรีวิว Laowa สิบห้า มิล เอฟ ห้า Cookie แบบนี้ ถือว่าตัวเล็กใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ และถ้าหากใครนะครับยังมีข้อสงสัยก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ แอท Camera Maker เลยครับ รวมถึงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Camera Maker ทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ